ห้า น้ำหอม Alexandria ที่ผมท้าให้คุณลองครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแชร์นะครับทั้งหมด ห้า น้ำหอมด้วยกันนะครับ จากบ้านของ Alexandria นะครับที่ผมแนะนำที่ผมท้าให้คุณลองนั่นเองนะครับ ซึ่งคอนเทนต์นี้นะครับก็มาจากพี่ท่านหนึ่งนะครับที่เขาคอมเมนต์มาครับว่าอยากจะเห็นนะครับ Top ไฟว์ Alexandria ของผมนะครับ ซึ่งผมได้ทำคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปที่ตัว ไอ ไว้ให้ด้วยนะครับ ผมเนี่ยก็เลยเกิดไอเดียนะครับว่าอยากจะมาทำคลิปแบบว่าแนะนำน้ำหอม Alexandria นะครับที่ผมยังไม่มีขวดในคอลเลคชันของผมนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยชอบ ห้า กลิ่นนี้มากๆนะครับ ก็เลยอยากจะมาทำคลิปบอกต่อแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็น ห้า กลิ่นที่ผมรู้สึกว่ามีทั้งความโดดเด่นนะครับเขา inspire ในแต่ละตัวเนี่ยถือว่าทำได้เหมือนมากๆนะครับ แล้วก็มีน้ำหอมไฮบริดตัวหนึ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่กลิ่นแรกกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งกลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่ผมก็พูดถึงในช่องค่อนข้างจะบ่อยแล้วนะครับ แล้วก็เป็นกลิ่น gourmand ที่ผมรู้สึกว่ามีทั้งความหวาน มีทั้งความเซ็กซี่นะครับ มีทั้งความน่าเข้าหาน่าอยู่ใกล้มากๆนะครับ น้ำหอมกลิ่นนี้มีความเป็นหนุ่มโรแมนติกอยู่ในน้ำหอมกลิ่นนี้มากๆเลยนะครับ Alexandria Italian Caramel นั่นเองนะครับ กลิ่นนี้ inspire จากบ้านของ Xerjoff Italica นะครับ กลิ่นนี้นะครับถึงแม้ว่าในบ้านของ Xerjoff นะครับเขาจะ target ไปทางผู้ชายใช่ไหมครับ แต่น้ำหอมกลิ่นนี้นะครับผมรู้สึกว่ามีความ gourmand ที่ balance กันได้ดีระหว่างความ feminine และก็ความ masculine ครับ เป็นน้ำหอมกลิ่นหนึ่งที่ยูนิเซ็กซ์มากๆ แล้วก็เป็นน้ำหอม gourmand กลิ่นหนึ่งที่ผมแนะนำมากๆ แล้วก็เป็นกลิ่นหนึ่งที่ถ้าใครที่ชอบน้ำหอมสาย gourmand อย่างเงี้ยคุณไม่ควรพลาดกลิ่นนี้เลยนะครับ มาถึงน้ำหอมสายหนังกันบ้างนะครับที่มีความหรูหรานะครับที่มีความ bad boy นะครับที่มีความ masculine นะครับเป็นกลิ่นกลิ่นหนึ่งที่ผมพูดถึงบ่อยๆ ไม่แพ้กับกลิ่นของ Italian Caramel เลยนะครับ กลิ่นนี้นะครับมีชื่อว่า Alexandria Untethered นะครับถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ กลิ่นนี้นะครับ inspire มาจากบ้านของ Tom Ford นะครับ Ombre Leather นะครับซึ่งอยู่ใน Signature Collection นะครับมีความคล้ายคลึงกับตัว Ombre Leather พอสมควรเลยนะครับด้วยกลิ่น fruity ของเขาเนี่ยจากตัว Ombre Leather นะครับที่ก็ไม่ได้มีชัดเท่ากับตัว Tuscan Leather นะครับแล้วก็จะตัดความเป็น smoky ที่ Tuscan Leather มีแต่ว่า Ombre Leather ไม่มีอะไรเงี้ยน้ำหอมกลิ่นนี้ก็ถือว่าทำได้ดีทำได้เหมือนมากๆนะครับช่วงต้นที่ผมได้หลอดแบ่งเข้ามาเนี่ยมันอาจจะมีความ synthetic ที่เยอะพอสมควรนะกับน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับแต่ว่ามันอาจจะเป็นที่การบ่มของเขานะครับจากตัวแบรนด์ของ Alexandria เขาอะไรเงี้ยเราอาจจะต้องทิ้งสักระยะหนึ่งนะครับให้น้ำหอมมันเซ็ตตัวและกลิ่นมันจะธรรมชาติขึ้นกลิ่นมันจะดีขึ้นนะครับซึ่งน้ำหอมกลิ่นนี้ถือว่าช่วงหลังถือว่าทำได้ดี smooth นะครับเป็นกลิ่น leather ที่สมจริงมากๆนะครับแล้วก็ถ้าใครที่อยากจะลองน้ำหอมกลิ่น fruity กับกลิ่นหนังที่ blend ออกมาได้ดีพอสมควรเนี่ยน้ำหอมกลิ่นนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับมาพูดถึงอีกกลิ่นหนึ่งนะครับที่ inspire มาจากบ้านของ Tom Ford เช่นกันนะครับแต่ว่ากลิ่นนี้เป็นน้ำหอมสาย boozy นะส่วนตัวของผมเนี่ยผมชอบน้ำหอมสาย boozy อยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่ากลิ่นนี้ผมให้ไปเลยว่ามันเหมาะกับคนที่อาจจะต้องอายุสัก สามสิบ หรือว่า สี่สิบ ขึ้นไปจะเหมาะกับน้ำหอมกลิ่นนี้มากๆนะครับ Alexandria Forbidden Plum นะครับ inspire มาจากบ้านของ Tom Ford นะครับ Plum Japonais นะครับ เป็นกลิ่น boozy ที่ได้กลิ่น fruity จากตัวพลัมที่ค่อนข้างจะชัดเจนมากๆนะครับ แล้วก็เป็นกลิ่น fruity เป็นกลิ่น boozy ที่ไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับ ถ้าให้เรียงลำดับง่ายๆก็คือ Alexandria King Tut เนี่ยที่เขา inspire จากบ้านของ Roja Enigma หรือว่า Roja Creation E เนี่ยวัยรุ่นใช้ได้นะครับ หรือว่าคนที่โตขึ้นไปอีกเนี่ยก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ แต่ว่ากลิ่นอย่าง Bentley for Men Intense อย่างเงี้ยผมก็จะให้มีความโตขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แต่ว่ากลิ่นนี้นะครับ Forbidden Plum กลิ่นเนี้ยผมให้มีความโตขึ้นไปอีกกว่า Bentley for Men Intense เลยนะครับ ด้วยกลิ่น boozy ของเขาที่มีความ dark ครับจากตัว fruity ด้วยอย่างเงี้ยครับมันเพิ่มความมีเสน่ห์นะครับเพิ่มความวัยวุฒิมีวุฒิภาวะของตัวกลิ่นแล้วก็ของ look ผู้ใส่เนี่ยให้มากขึ้นไปอีกนะครับเป็นกลิ่นที่เหมาะกับงานกลางคืนมากๆ ผมมองว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่น boozy กลิ่นหนึ่งที่ดีแล้วก็แนะนำให้ทุกคนได้ลองมากๆนะครับมากันที่สายสดชื่นกันบ้างครับ ซึ่งเป็นตัวเดียวในคลิปวิดีโอนี้นะครับ แต่ว่าเป็นหนึ่งตัวที่ผมเคยมีขวดของเขาอยู่นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้เสียดายขนาดนั้นที่ปล่อยขวดของเขาไปนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็มีแบ่งไว้หลายมิลพอสมควรแล้วนะครับ แต่ว่ามันเป็นกลิ่นหนึ่งที่เป็นกลิ่นสดชื่นกลิ่นหนึ่งจากบ้านของ Alexandria ที่ทำได้เหมือนทำได้ดีมากๆ แล้วก็ performance ของเขาถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ Alexandria Oasis Water นะครับกลิ่นนี้นะครับ inspire มาจากบ้านของ Byredo นะครับ Gypsy Water นั่นเองนะครับ มันเป็นกลิ่นที่มีความสดชื่นแบบมะกรูด แบบเบอร์กามอตแบบตะไคร้อะไรพวกนั้นนะครับที่มันจะมีความเปิดมาแบบซ่าๆครับเปิดมาแบบสดชื่นนะครับ เหมือนเราบีบน้ำมะกรูดคามืออะไรประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วก็กลิ่น watery ของเขาเนี่ยก็มาที่แบบมันเป็นอะไรที่แบบลงตัวมากๆนะครับในกลิ่นสดชื่นของเขานะครับ แล้วก็ช่วง base นะครับมันก็จะมีความกลิ่นแบบแป้งๆนิดๆนะครับ มีความเป็น woody นะครับ มีความเป็น ambergris มีความเป็น musky อะไรพวกนั้นนะครับ เสริมกลิ่นทำให้มีความใช้งานง่ายมากขึ้น แล้วก็เข้าถึงง่ายมากขึ้นนะครับ เป็นกลิ่นสดชื่นที่ค่อนข้างจะสุภาพ แล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับ ปิดท้ายด้วยน้ำหอมไฮบริดละกันนะครับจากบ้านของ Alexandria นะครับ ซึ่งในคอลเลคชันของผมนะครับก็มีอย่างตัว Game Time นะครับ ซึ่งเขาก็ inspire มาจากบ้านของ Creed Aventus นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอฟ เค Baccarat Rouge ห้าร้อยสี่สิบ นะครับ แต่ว่ากลิ่นนี้นะครับเป็นกลิ่นหนังกับกลิ่นสดชื่นมา blend รวมกันเลยนะครับ กลิ่นนี้มีชื่อว่า Alexandria Tuscan King นะครับ เห็นชื่อ King ก็น่าจะรู้นะครับว่ามันคืออะไรนะครับ ก็คือ Creed Aventus นั่นเองนะครับ แล้วก็ blend รวมกับ Tom Ford Tuscan Leather นะครับ เป็นกลิ่นที่ผมยอมรับว่าช่วงแรกที่ผมได้ลองเนี่ยไม่ใช่หลอดแบ่งตัวนี้นะครับ ผมเคยมีหลอดแบ่งตัวเก่าแต่ว่าผมก็ขายไปแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นหลอดแบ่งตัวใหม่นะครับ หลอดแบ่งตัวเก่าที่ผมมีอยู่เนี่ยผมได้ลองแล้วผมก็รู้สึกว่ากลิ่นมันก็ยังไม่ค่อย smooth สักเท่าไหร่นะครับ อาจจะต้องให้เวลามันบ่มนานกว่านี้นะครับ แต่ว่ากลิ่นเนี้ยเมื่อผมได้ลองอีกครั้งนึงผมรู้สึกว่าประทับใจกับกลิ่นของมันมากๆครับด้วยความที่ช่วงต้นของเขานะครับจับได้ถึงความเป็น Creed Aventus ที่ชัดเจนมากๆครับจะมีทั้งความเป็น Woody นะครับจะมีทั้งความเป็นสับปะรดนะครับจะมีทั้งความเป็น smoky นะครับและกลิ่นหนังของเขาจาก Tom Ford Tuscan Leather นะครับก็จะมีความเป็น fruity นะครับแล้วก็จะมีความเป็น leather นะครับแล้วก็กลิ่น smoke ของเขาเนี่ยที่มันมีความเป็นควันๆจากตัว Tuscan Leather กับตัว Creed Aventus เนี่ยมัน blend ลงกันทำให้เป็นกลิ่นที่ไม่ได้ออกไปสายควันจนเกินไป หรือว่าไม่ได้มีความสดชื่นจนเกินไป ไม่ได้เป็นกลิ่นหนังที่ชัดเจนจนเกินไปนะครับหลายๆ องค์ประกอบกับน้ำหอมกลิ่นเนี่ยมัน blend ออกมาได้ค่อนข้างจะดี ค่อนข้างจะ smooth มากๆนะครับจะเป็นสายหนังที่มีความสดชื่นด้วย แล้วก็มีความแบบใช้งานง่ายมากขึ้นจากตัว Untethered นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Bitter Soft นะครับที่เขา inspire โดยตรงมาจาก Tom Ford Tuscan Leather อย่างเงี้ยกลิ่นนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดูภูมิฐานมันดูโตเกินไปหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าคุณอยากจะน้ำหอมกลิ่นหนังที่มีความวัยรุ่นอย่างเงี้ยก็ Untethered นะครับหรือว่ากลิ่นนี้นะครับ Tuscan King ก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับนี่ก็เป็น ห้า น้ำหอมจากบ้านของ Alexandria นะครับที่ผมแนะนำที่ผมท้าให้คุณลองนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับหรือว่าคุณมีน้ำหอม Alexandria กลิ่นไหนนะครับที่คุณลองแล้วรู้สึกประทับใจรู้สึกว่าอยากจะท้าให้ทุกคนได้ลองเนี่ยก็มาคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับที่สำคัญเลยนะครับก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ